พ่อคะ หนูหิวข้าวแล้วค่ะ
ลุงขอซื้อข้าวเปล่าสักยี่สิบสิ นั่งนี่ลูก
ค่ะ
เอาเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยลุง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 
เฮ้ย แย่จริงๆเลย ปิดกิจการรายวันกันแบบเนี้ยแล้วพวกพนักงานมันจะทำยังไงเนี่ย
เจ๊ก็เปิดโรงทานไปเลยดิ แจกข้าวฟรีไปเลยเนี่ยช่วงโควิด
ไอเป้เอาข้าวไปส่งลูกค้าได้แล้วอย่ามัวแต่อู้ไม่อย่างนั้นนะฉันจะหักเงินเดือนแกมาทำข้าวแจกคน
เอ้าได้ไงเจ๊ เจ๊จะเอาเงินเดือนผมไปแจกคนอื่นได้ไง
ไปไปไป โควิดค้าขายก็ว่าแย่แล้วกิจการเจ๊งแบบนี้ก็แย่เข้าไปใหญ่ รีบๆไปลูกค้ารอ
อะครับครับครับ บ่นอยู่ได้โอ้ เนี่ยไม่มีผัวสักทีเนี่ยเจ๊ โธ่ นั่งกระดิกตีนอยู่ที่ร้านสบายใจเฉิบไม่เห็นแย่ตรงไหนเลย กูนี่สิแย่โหต้องไปส่งข้าวให้พวกไม่กล้าออกจากบ้านอีกเดี๋ยวต้องกลับมาเสิร์ฟกลับมาล้างจานให้เจ๊อีก โอ้
มันอยู่ตรงไหนนะ ใช่บริษัทนี้ป่ะลูก น่าจะใช่เนาะ ถ้างั้นเดี๋ยวฝ้าเนี่ยรอตรงนี้ก่อน แล้วพ่อจะเข้าไปสมัครงานข้างในนะ
ค่ะ
คุณอายุเยอะเกินไป ทำงานได้ไม่กี่ปีเดี๋ยวก็เกษียณแล้ว เราอยากได้คนที่ทำงานระยะยาวค่ะ เสียใจด้วยนะคะ
เป็นยังไงคะพ่อ
เพราะว่าเดี๋ยวเราไปเดินดูแถวที่ตลาดดีกว่านะเผื่อจะมีงานที่ดีกว่าที่นี่ ดีไหม
ค่ะ
ไปลูก เอ๊ที่ตลาดเขาบอกอ่ะอยู่ในซอยนี้แหละมันมีที่หนึ่งเขาเปิดรับสมัครงาน เออร้านไหนวะ ฮะ ช่วยพ่อดูหน่อยแล้วกัน ใช่ที่นี่หรือเปล่านะ นี่ไงลูกรับสมัครพนักงานเดี๋ยวพ่อลองเข้าไปถามเขาดูก่อนนะ
ค่ะ
ลูกลองนะ
มาทำอะไรเหรอคะ
เออคือผมมาสมัครงานครับ
อ๋อค่ะ
อ่าอันนี้เป็นประวัติผมครับ
โหคุณลุงเป็นถึงเจ้าของกิจการจะมาทำงานหนักๆแบบพนักงานออฟฟิศได้ยังไงคะ
เออผมทำไหวครับ
แต่ว่าเออเราต้องการพนักงานที่แบบว่าอายุน้อยๆอะค่ะคุณลุงขอโทษทีนะคะ โทษทีค่ะ
พ่อคะ ได้งานไหมคะ
เพราะว่าวันนี้เรากลับบ้านก่อนดีกว่านะลูก แล้วพรุ่งนี้เราค่อยออกเดินหางานกันใหม่ ดีไหมลูก
ค่ะ
เออไอ้หนูที่เนี่ยรับสมัครคนเสิร์ฟหรือคนล้างจานไหม
อ๋อโทษทีนะลุงช่วงเนี้ยทางร้านเราอ่ะเน้นส่งแต่ Delivery ไม่ได้รับเด็กเสิร์ฟเลยจ้ะ
ครับไม่เป็นไรครับ
จ้า
ไปลูก
เฮ้ย
ร้านสุดท้ายแล้วลูก ถ้าวันนี้ไม่ได้นะพรุ่งนี้ค่อยออกมาหาใหม่แล้วกันนะ ถามเขาดู นี่ไงมีที่ ทำได้ไหม
เฮ้ยเมื่อไหร่เจ๊จะจ้างคนล้างจานมาสักทีวะเนี่ย ทำอยู่คนเดียวเลยกู ทั้งเสิร์ฟทั้งส่งและยังต้องมานั่งล้างจานให้เจ๊อีก ใช้อย่างกับทาสเจ๊
พ่อหนุ่ม
อุ้ย
ที่นี่รับสมัครพนักงานไหม
โอ้ เต็มแล้วลุง แต่ถึงจะยังไม่เต็มนะ เจ๊แกก็ไม่รับคนแก่อย่างลุงเข้าทำงานหรอกมันต้องวัยรุ่นหนุ่มๆทำงานเก่งๆอย่างผมนี่
ขอบคุณนะพ่อหนุ่ม
อืม พ่อคะ หนูหิวข้าวแล้วค่ะ
พ่อหนุ่ม ลุงขอซื้อข้าวเปล่าสักยี่สิบสิ เออ พ่อหนุ่มขอน้ำปลาพริกเยอะๆด้วยนะ แล้วก็ช้อนสองคัน
ครับลุง เฮ้ย อ่ะลุง อันนี้น้ำปลา
ครับจ้าจ้ะ
เอาตังอะตังตัง
ไปลูก นั่งนี่ลูก
ค่ะ
เอาเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยลุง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  ไปนั่งกินที่อื่นเลยอย่ามาเกะกะหน้าร้าน เดี๋ยวลูกค้าไม่กล้าเข้าร้านอ่ะไป เฮ้อ มั่วจริงๆเลย
อ่ะนั่งตรงนี้แหละ มาช้อนลูก เดี๋ยวพ่อแบ่งให้นะ อ่านี่ไปลูกอันนี้พ่อกินเองเยอะๆ
บอกแล้วไงว่าอย่ามาเกะกะหน้าร้าน พูดไม่รู้เรื่องไงลุง
ข้าวหนู พ่อคะ หนูหิวข้าว
ขอโทษนะพ่อหนุ่ม เดี๋ยวเดี๋ยวฉันจะไปเดี๋ยวนี้แหละ
รีบไปเลยนะลุงเกะกะ เดี๋ยวลูกค้าพากันคิดว่าที่นี่เป็นโรงทานพากันไม่เข้าร้านพอดีอะ ไป รีบไปเลย
ไปไปลุก
เดี๋ยวลุงเดี๋ยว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 อย่าเพิ่งไปไอ้เป้ฉันไล่แกออก
อะไรเจ้ไล่ผมออกเรื่องอะไรเนี่ย แล้วใครจะคอยส่งอาหารเสิร์ฟอาหารแล้วก็มาล้างจานให้เจ้อะ
ไปค่ะลุงเข้าร้านก่อนค่ะไปหนู
เอ้า
เข้าร้านก่อนค่ะ
เอ้า เอ้าเจ๊ยังไม่เคลียร์เลย เจ๊ เจ๊
เข้าไปนั่งข้างในก่อนค่ะลุง
โอ้ยเจ๊ สรุปเจ๊ยังไงเนี่ยไล่ผมออกเรื่องอะไร แล้วใครจะคอยทำงานให้เจ๊อะ
แหมไอ้เป้สมัยเนี้ยคนหางานทำเยอะแยะไป คนอย่างแกนะทำงานเก่งก็จริงแต่สันดานเสียไม่มีน้ำใจแถมยังเห็นแก่ตัวฉันไม่ชอบแล้วอีกอย่างนะแกยังมาทำแบบนี้กับผู้มีพระคุณของฉัน
ผู้มีพระคุณตะลุงขอทานเนี่ยนะเจ๊
ก็ใช่นะสิลุงเนี่ยแหละผู้มีพระคุณของฉันถ้าแกอยากรู้นะจะเล่าให้ฟังก็ตอนฉันเป็นเด็กพ่อฉันตกงานจนไม่มีเงินซื้อข้าวให้ฉันกินก็ได้ลุงเนี่ยแหละที่คอยช่วยเหลือหางานให้พ่อฉันทำจนฉันโตมาได้ถึงทุกวันนี้นี่เมื่อแกรู้ความจริงอย่างนี้แล้วแกก็รีบไสหัวออกไปจากร้านฉันได้แล้วไอ้เป้
เออ ไปก็ได้วะ โหใช้กูอย่างกระทาส
น้ำค่ะ หนูต้องขอบคุณลุงมากๆเลยนะจ๊ะที่ช่วยฉันในวันนั้นน่ะเพราะถ้าไม่อย่างนั้นน่ะหนูคงอาจอดตายไปแล้วก็ได้
ลุงก็ต้องขอบคุณหนูเหมือนกัน ขอบใจมากนะลูก ที่โตขึ้นมาเป็นคนดีมีน้ำใจแล้วก็รู้จักแบ่งปันผู้อื่นแบบนี้
อืมงั้นเอาอย่างนี้ดีกว่าพรุ่งนี้ลุงมาทำงานที่ร้านฉันนะจ๊ะแทนไอ้เป้มันน่ะแล้วก็พาลูกสาวลุงอ่ะมานั่งเล่นที่ร้านด้วย
ขอบคุณหนูมากนะ ลูกขอบคุณพี่เขาสิ
ขอบคุณค่ะ
จ้าทานเยอะๆนะจ๊ะ
อร่อยไหมลูก